สวัสดีพี่น้อง ทุกทุกท่านครับพบกับช่อง พบกับช่องแอมมี่แอนโกมิน Family ครับพบกับโกมินครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆมื้อนี้ครับ วันนี้วัน พฤหัสที่สอง ธันวาคมครับ มื้อนี้หนาวแรงครับพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆมื้อนี้ครับถ่ายทอดสดถ่ายทอดเสียง เยี่ยมอำเภอภูพานครับ ภูพานจังหวัดสกลนครตลาดสดบ้านคำเพิ่มครับพี่น้องครับ เดี๋ยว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 ขออนุญาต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  อ่าสี่องศาครับตลาดสดบ้านคำเพิ่มสิบสี่องศา มื้อนี้วันพฤหัส พฤหัส ที่สองธันวาคมเอาบรรยากาศช่วงเช้าๆ ช่วงเช้าๆเย็นสวยๆ เฮ้อ อ่าเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ไทตลาดเรา อ่านี่พี่น้องไทตลาดเราครับตอนนี้ก็ บางหูบางตาบางแล้วครับเริ่มบางแล้วแม่ค้าแม่ขายก็เริ่มกลับเบิดแล้ว อ่าแต่โดนัทก็เหลือครับโดนัทเหลืออยู่ ถุงหนึ่งผู้ใดน้อสิมาเหมา บรรยากาศไทตลาดเราครับ ตอนนั้นก็มีกาแฟปาท่องโก๋ แตงโมก็มีครับแตงโมก็มี ใส่บาตรทำบุญใส่บาตรทำบุญตักบาตรช่วงเช้าเช้าก็มาครับ แล้วล่ะวะ ลมพร้อมเด้อครับนี่ ทั้งหนาวทั้งลมครับนี่สิบสี่องศา ลมพัดวีวีนี่คันได้ยินเสียงลมนี่โอ้คันพี่น้องได้ยินนี่ ไทตลาดเราครับ อ่าช่วงเช้าเช้า ชุมชน คำเภอ หอยก็มีปลาแห้งก็มี มีแนวอยู่แนวกินให้เลือกซื้อเลือกหา อ่าผักนางรากหญ้า โดนัทก็มา
ปวดหัวโอ้ย เออ กินแล้วปวดหัวโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อช่วงเช้าๆอ่า
ฮะ
ซื้อแนวอยู่แนวกินตลาดสดคำเพิ่ม
ยัง
บ่โดนัทบ่ลุง ได้หยังมากิน
ปวดหัว
ฮ้วย กินยาแล้วบ่ล่ะ
เออ อดเอาจักเดือนหนึ่งสิลองว่าสิบ่กินน้ำตาล อดเอา ฮะ
เบาหวานบ่
บ่ ยังบ่ได้ว่าสิไปฉีดวัคซีนเข็มสอง
อ่า มื้อนี้อัป มาอัปเดตอุณหภอกอุณหภูมินะครับเนาะ มื้อนี้ขออนุญาตเป็น
เออก็ยังว่าอยู่
อ่า พยากรณ์อากาศ ตอนนี้ก็ภูพาน สิบสามถึงสิบสี่ องศา บรรยากาศช่วงนี้เช้าเช้าเย็นเย็นครับ ตีสามตีสี่นี่ก็ประมาณสิบสองนี่ล่ะ โอ๊ย เย็นมือจ๊วยจ๊วยพี่น้อง
เชียงภูนี่สิ เชียงภูหนาวขนาด ค่อยทำใจเด้อค่ะอยู่เชียงภู
เลางดเหล้าบ่
อันค่อยเมื่อบ้านเนาะ ค่อยเมื่อบ้านมาขึ้นทางเต้างอยหัวภูอยู่นา
ครับ
บ้านนาอ้างนาพระนะอัน
ครับ
นะ หนาวหนาว
มันเย็นบ่ป่ะ
มันเป็นหัวภูที่มันเย็นเย็นนะไหมต้นไม้หลาย
เออ มันชื้น
ขนาด ขนาดมันยังบ่ทันได้ฮอตหนาวเลย มันมันเย็น
ว้าย แต่นี่นี่ก็เราก็ยังเย็น คันขึ้นไปแฮ่งสิเย็นแหละ
บ้านนี้นี่ทางขึ้นนี่ทางขึ้นโนนนี่ ทางขึ้นบ้านเฮาทางสะพานนี่ไหมบ้านอัน
ตกปลาซิวนาโดนบ้านนา
บ้านนานี่ บ้านนานี่
นาขี้นาก
ก็เย็นยิ่งที่สองจุดมันเย็น มันมันเป็นหัวภูซับซ้อน บ่มีโล่งอะนะ
นาขี้นาก นาผางนา
อืม โอ้ยเย็นเย็นแบบนี้ คือเฮาอยู่ป่าอยู่ดง
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ช่วงเช้าเช้านี่ก็แหน่ หาอยู่หากินครับ ตามวิถีไทยตลาดเราครับ มาให้กำลังใจ มาอุดหนุนโกมินแหน่เด้อ ผู้ละกล่องสองกล่อง โดนัท โดนัทซิ่งครับ โกมินโดนัทซิ่ง อ่า หาอยู่หากินมื้อนี้ครับ เฮ้อ ช่วงเช้าเช้า เหลืออยู่ถุงหนึ่ง ผู้ใดสิมาเหมาน้อนี่เนาะ
เข้าไปไว้ทางอะไร
ไผสิมาเหมา ไผสิมาเหมา หาอยู่หากิน เย็นเย็น เก็บข้าวเก็บของแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วมื้อนี้พอแล้ว มื้อละเล็กมื้อละน้อย จั่งใดก็ฝากพี่น้องครับให้กำลังใจกูมีแหน่เด้อครับเด้อเอาบรรยากาศไทยตลาดเรามาฝากครับ นี่พี่น้องมันก็เริ่มเก็บข้าวเก็บของแล้ว อ้าวฮอดแล้ว ผู้ละเล็กผู้ละน้อย ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ
เอาส่วนก็ได้ลงมา เออรอท่าน รถไฟก็ เอาก็ไปยังเศร้าบ่
อืม
อ๋อ
ค่อยลงมาของลูกแล้ว
อืม <coughs> เขาไปรอน้ำเพี้ยนมันเถอะ
เออ คนคนเลือก
อืม คนแต่หลังได้ขายไว้ คนคนเฮ็ดเวียก อืม
มันจะมีเวลาลงมาขายให้
เออ
แม่ก็ว่าเออให้ถูกกับเฮ็ดขายเอาพละเพราะว่าถูกอย่างน้อยยังนุ่มอยู่เท้าคุดเอาเหอะ
เออ แม่น
เฮ็ดมันไม้ไม้เท่าแล้วมันช้า
เออ
มันบ่ได้ไว
อืม กูก็จะไปของกูนี่แหละติ
พี่น้อยนั่นแหละซอยค่อยน่ะ
เออ
ลงมาขายซอยแม่เอ้ยบ่มา
เออ
ต้องไปทำงานนะครับ
เออ
ยกชุดนี้ก็ไม่ได้ไปใส่เลย ลงไปร้อนไม่คนปากขอ
อืม <laughs> บางคอ เครื่องเราเป็นบางคอ โลสิบห้าบาทเดี๋ยวนี้ ขายโลสิบห้าบาท อืม โอ้ยเฮ็ดออกมาเป็นเนี่ย
ถุง หมูถุงนั่นเด้
ถุงนี่คิดนี่แบบจำเก้าละเออ เป็น เยอะได้น้อยก็เฮ็ดได้อยู่
ได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยรอจักหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนอีกรอบหนึ่งครับ ก่อนสิลงร้างอำลาพาจากกัน ลงร้านอำลาพาจากกันครับพี่น้อง สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง ผู้อยู่ทางใกล้ทางไกล บ่ว่าสิอยู่ในซอกในหลืบใดก็ ครับมาให้กำลังใจกวินมื้อนี้ครับ อึ สำหรับมื้อนี้ครับ อัปเดต อุณหภอกอุณหภูมิ เช้านี้อีกเทื่อหนึ่ง ตลาดสดบ้านคำเพิ่มครับ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร อัปเดต อัปเดต เช้านี้ครับ ครับ บรรยากาศเช้านี้ นี่ล่ะทาง อำเภอภูพานครับ บรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศาครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้ สิบสี่ องศาครับ บ้านคำเพิ่มเรา อ่า สิบสี่ องศา อุณหภูมิ ณ ตอนนี้ ณ เวลา หกโมงนิดๆ หกโมงสิบเจ็ดนาทีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก ทั่วทุกสารทิศ ขอบคุณทุกซอกหลืบที่มาให้กำลังใจกวินมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็อัปภูมิเล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาให้กำลังใจครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาจอบเบิ่งแนมเบิ่ง สำหรับเช้านี้ บ่มีหยังหลายครับเว้านัวหัวม่วนกันครับขออนุญาต ลงร้านเตรียมตัว เฮ็ดภารกิจ หลัก นะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆ